ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับพบกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะออนก็จะมาอัปเดตไอเทมผิวสวยผิวเนียนนะคะ ไร้รอยข่วน ไร้รอยดำต่างๆของออนนั่นเองค่ะ แถมวันนี้นะคะออนจะไปเป็นเด็กสยามหนึ่งวันนะคะ ดังนั้นออนเนี่ยก็จะอาสาพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเวลาที่ออนไปสยามเนี่ยออนทำอะไรออนกินอะไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะออกจากบ้านกันเนี่ยหลายๆคนก็คงเห็นแล้วเนาะว่าทุกอย่างหน้าผมพร้อมแล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ออนเนี่ยไม่สามารถละเลยหรือว่าลืมได้เลยก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็คือการกินสิ่งนี้ค่ะ iyon collagen plus astaxanthin นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นวิตามินคอลลาเจนนะคะ หรือว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันในนามวิตามินแก้ฝ้าหมอกุ้งนั่นเองค่ะ โดยตัวนี้นะคะ เราจะต้องดื่มนะคะ ช่วงที่ท้องว่างนะคะ เพราะว่าเวลาที่ดื่มช่วงท้องว่างเนี่ยจะได้ผลที่ดีที่สุดนะคะ ที่สำคัญเนี่ยตัวเนี้ยรสชาติอร่อยมากนะคะ ดื่มกับน้ำเย็นๆค่ะ คือ feel แบบสดชื่นยามเช้าเหมือนได้กินน้ำผลไม้อร่อยๆเลยนะ จริงๆเนี่ยออนทานไอยอนนะคะ มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะออนเดินทางไปต่างประเทศนะคะ แล้วติดอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยสามเดือนนะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะทำให้ออนเนี่ยต้องหยุดไปนะคะ แต่ว่าพอกลับมาไทยนะคะ คือออนเนี่ยก็กลับมากินตัววิตามินคอลลาเจนตัวนี้ใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้กินมาได้แล้วประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เหตุผลทั้งหมดทั้งปวงนะคะ คือออนเชื่อคุณหมอกุ้งอ่ะ คือคุณหมอกุ้งอ่ะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดค้นสูตรตัวไอยอนนี้นะคะ แล้วด้วยความที่ออนอ่ะเคยเจอคุณหมอมาแล้วได้พูดได้คุยได้แบบฟังคุณหมอแนะนำมาต่างๆนะคะบวกกับออนได้เห็นผิวคุณหมอกุ้งจริงๆ แล้วคือคุณหมอกุ้งผิวสวยมาก ผิวเด้งมาก ผิวเหมือนเด็กมาก คือแบบละเอียด ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วคือตามตัวคุณหมอคือเนียนไปหมดนะคะทำให้ออนรู้สึกว่าโอ้โห ถ้าคุณหมอได้แบบนี้ออนก็จะต้องได้แบบคุณหมอบ้างหรือว่าใกล้เคียงก็ยังดีนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลนะที่ออนรู้สึกว่าออนต้องกินไอยอนอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะหนึ่งกล่องนะคะก็จะมีทั้งหมดสิบซองด้วยกันนะคะ โดยวิธีกินนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้น้ำเย็นนะคะขนาด สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็ฉีกซองออกมาได้เลยนะคะ ก็ค่อยๆเทลงไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยแนะนำให้เทกับน้ำเย็นนะคะ เวลาที่เราดื่มกับน้ำเย็นคือจะเป็นอะไรที่แบบสดชื่นมากเหมือนดื่มน้ำผลไม้จริงๆเขย่านะคะ และตัวคอลลาเจนเขานะคะ ก็จะละลายเลยนะ นี่นะคะ เราก็ดื่มกันแล้วนะคะ ซึ่งออนเนี่ยก็จะพกขวดนี้นะคะ เดี๋ยวไปดื่มต่อในรถกันเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสยามกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกเดินทางแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนออกเดินทางเนี่ยเดี๋ยวขอพูดถึงคุณสมบัติหลักๆของตัวไอยอนกันนิดนึงแล้วกันเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นวิตามินคอลลาเจนที่ช่วยรักษาพวกเรื่องแบบฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ ให้จางลงนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนขึ้นนะคะ ที่สำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยเขาเป็นวิตามินที่ช่วยบำรุงสมองด้วยนั่นเองค่ะ โดยตัวนี้นะคะเขาเป็นคอลลาเจนที่มาจากปลานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่เรียกว่าเป็นคอลลาเจนสายสั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะดูดซึมได้ง่ายนะคะแล้วตัวนี้นะคะเขายังมีส่วนผสมบำรุงอย่างองุ่น ข้าว ข้าวแดง ถั่วเหลือง เมลอน โสม acerola cherry นะคะ แล้วก็ astaxanthin นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าอัดแน่นด้วยวิตามินบำรุงเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะออนลองกินมาแล้วประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็คือสิ่งที่รู้สึกได้นะคะ ก็คือผิวเนี่ยมันมีความลื่นขึ้นอะคือเหมือนกับว่าผิวมันเนียนขึ้นเวลาที่จับไปนะคะ บอกกับว่าช่างที่ทำเล็บออนอะเขาจะจับขาจับอะไรตลอดอะพอเขาลูบไปคือเขาบอกเลยว่ามันรู้สึกเนียนขึ้นนะคะ พวกรอยแมวข่วนรอยต่างๆของออนนะก็คือลดลงมากนะคะ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ออนรู้สึก happy กับการกินมากนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรากินอ่ะเราก็อยากจะเห็นผลนึกออกไหมแล้วเวลาเราจับไปผิวมันเนียนผิวมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก happy นะคะ ที่สำคัญแบบพวกรอยแมวข่วนที่แบบโดนน้องๆข่วนอ่ะคือมันแบบลดลงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละใช่เลยนะคะ และอย่างที่บอกนะคะว่ารสเขาอร่อยมากก็ทำให้เราแบบ happy กับการกินเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สยามแล้วนะคะออนก็จอดรถที่สยามสแควร์วันนะคะ แต่ว่าฝนตกคือเมื่อกี้อยู่ดีๆฝนก็ตกนะคะดังนั้นเราอะต้องหาอะไรกินแถวๆนี้เนาะเพราะว่าเราออกไปข้างนอกไม่ได้อะตามเลยค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะแบบไปกินอะไรนะคะ คือออนอะจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าถ้างานไม่เสร็จอะก็จะรู้สึกว่าเราไม่กล้ากินนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอแวะที่ร้าน EVEANDBOY กันก่อนนะคะ เพราะว่าอยากจะมาดูสินค้าที่เราวาง shelf ไว้ที่นี่นะคะ ว่าเป็นยังไงอะไรนะคะมาตรวจตลาดกันมา เราอยู่กันในร้าน EVEANDBOY แล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะออนจะพามาดู shelf ขนตาปลอมของออนนะคะ ซึ่งมีวางขายนะคะที่ร้าน EVEANDBOY นะคะ ที่นี่เลยนะคะขออนุญาตเก็บแมสนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่หน้า shelf ขนตาปลอม Nessie Choice onnbaby Lashes ของออนแล้วนะคะ ซึ่งนี่นะคะเราก็มีขนตาปลอมให้เลือกเยอะมากนะคะ แล้วเราก็ลงที่หน้าร้าน EVEANDBOY นะคะ เวลาที่ออนมาที่เนี่ยคือส่วนมากออนก็จะมาดูว่าเหมือนแบบเฮ้ยเบอร์อะไรหมดเบอร์อะไรขาดเบอร์อะไรยังเหลือเยอะนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มอนิเตอร์การขายได้นะคะ เรียกว่าแบบมาดูตลาดแหละว่าแบบอะไรต้องจัดไหมหรือบางทีของมันอยู่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะคะ เราก็มาจัดเนาะเราก็ดู shelf กันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาหาของกินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาดูค่ะว่าใน เอส พี วัน เนี่ยมีอะไรให้กินได้บ้างนะคะ เพราะว่าเราออกไปกินข้างนอกไม่ได้ไม่เป็นไปตาม plan นะคะ เศร้ามากอยากออกไปกินแบบชานมชานมอะไรข้างนอกอะเอาเป็นไฟเล็กแล้วก็เป็นไข่เค็มค่ะนี่นะคะ เราก็แวะมาร้านใกล้นะคะ ร้านจากก้าจากก้านะคะเป็นร้านเฟรนช์ฟรายที่ออนเคยกินมาแล้วนะคะ แล้วก็คือแบบชอบอ่ะเขาจะมีแบบว่าตัว seasoning หลายอย่างนะ มีเกลือชมพู sour cream หัวหอม signature ไข่เค็มต้มยำต่างๆเขาก็มีพวกแบบ cheese sauce มีน้ำอัดลม แล้วก็มีตัวยูสุโซดานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้ออนมีกินข้าวอีกนะคะดังนั้นออนก็เลยกินอะไรแบบกล้อมแกล้มกล้อมแกล้มไปแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือกินได้ค่อนข้างน้อยนะคะ เฟรนช์ฟรายไข่เค็มนะคะ มีความไข่เค็มแบบกล้อมแกล้มจากไข่เค็มจริงๆได้อยู่ แล้วก็อันเนี้ยไม่เค็มมากชอบ ซึ่งวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปนะว่าฝนตกนะคะทำให้ plan ที่อยากจะพาออกไปเดินข้างนอกดูของจุกจิกดูร้านช้อปปิ้งโปรดนะคะ ต้องล่มไปนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะออนก็ขอจบคลิปกันไปเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าฝนตกแล้วอยากกลับบ้านแล้วนะคะยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ